นี่ดอกหนึ่งจ้า เกือบย่างไก่ โอ้ยเขาตัดป่าอุ้ยงามๆเลยจ้า เพิ่งหวานเพิ่งหวาน งามๆเลยจ้างามๆเลย นี่นี่สวยๆจ้ะกุบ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  อืม พอแล้วจ้าแล้วเบิ่งใบใหม่ปกอยู่พี่น้อง เพิ่งหวานจ้า เพิ่งหวานอุ้ยทากิน สีมันคือใบไม้ ปลากระเหียงอยู่จ้า เพิ่งหวาน สีมันคือใบไม้เกือบแต่แม่นบ่เห็น เพิ่งหวานจ้าเพิ่งหวาน มาแล้วจ้า อวบอวบเลยจ้าอวบอวบเลยจ้า นี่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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พอได้เก็บอยู่จะเห็ดยังหมูเห็ดเผิงแดง เห็ดเผิงแดงขาหน่อย โอ้ยเน่า นี่ เห็ดเผิงหวานมาทัดออกปานใดเนาะ สภาพป้าสนจ้า พูน แต่เห็ดเผิงหวานตั้งต้นเคิงเต้งเข่งอยู่แท้ มันมาทัดออกปานใดดอกจ้า เผิงหวานนี่ก็เท่าแล้ว นี่ ได้อยู่ ดอกน้อยๆ หาไปก็พอได้เก็บอยู่จ้ะนี่ พุ่นทางพุ่นกับก้มเก็บอยู่พุ่น ย่างจุดขาหลากโอ้ยส่วนสิได้กินแกงเห็ดปลา โอ้เห็นแล้ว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  ย่างจุดขาหลาก ส่วนสิได้กิน อาหารป่านี่บ่เป็นเรื่องง่ายๆนะจ๊ะ บุ้ยดันดอกนึงอ่ะนี่งามๆเห็ดเพิ่งเกาลัดจ้ะนี่ เพิ่งเกาลัดจ้ะงามๆเลยนี่ ดอกนึง นี่หาไปหามาสิบ่ได้เต็มตาซะบ่ พุ่นดอกนึง เอาเห็ดเพิ่งเกาลัดมันคือ มันมักออกน้ำจังสี่จ้ะนี่ เกาลัดนี่ก็แซ่บคือกันนี่ ตั้งอยู่แล้วมัน ป้านหญ้าหมด ดอกแข็งดีดี นี่เห็ดผึ่งหน่อยดอกนี่มันเฒ่าแล้วว่าเอานี่ เฒ่าแล้ว เห็ดผึ่งเกาลัดนี่ งาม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  งามงามมันมาเกิดน้ำหยางสิ นี่ดอกนึงเอาวนเอาแต่อยู่หม่องเดียว <laughs> ขายาวๆเลยจ้ะ ขายาวๆอุ้ยเขาป่ามันนี่สามสี่โมงนี่มืดเร็วๆเด้ แดดออกกระสร้าง มืดไว้มืดว่า สภาพป่านะจ๊ะ คือบ่เห็นตั้งเทแลอยู่ อืม โอ้ยดอกงามๆในตัวนี้แข็งๆ มันออกมันออกน้ำสิล่ะออกเป็นมือ น้ำหมดว้ายหมาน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  พอได้เก็บอยู่เด้อเห็ดเผิ่งเกาลัดจ้ะ เดี๋ยวใส่ลายอยู่พุ่นน่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง <laughs> สิเท่าเลยแต่ดอกยังแข็งแกงเสียบคือเก่า พุ่นตั้งเธอเลยอยู่พุ่นน่ะ เนี่ย ขางามๆเลยจ้า เมื่อยแล้วบ่ <laughs> โอ้ยหาอยู่หากินอยู่ต่างแดน อยากกินอาหารป่า ก็ต้องเข้าป่า โขกง่ายไง มันมีโคกผีปลาหลอกคือบ้านเขาหรอกเนาะ เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวลงไป นี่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 ของแซ่บร้องอันดับสองเลยนี่ อันดับสองเห็ดเผิงหวานเลยนี่ ใช่ละมีดปัด มีดตัดข่อย อันดับสองเห็ดเผิงหวานเลยนะจ๊ะนี่อันนี้ นี่ นี่ดอกงามๆเลยนี่ เออนี่งามคัก ฮะ ใส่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  อู้พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้ว อีปอมมันขาตะเปียวจักรยาน ใส่
นี่ดอกนึงนั่นดอกนึง แม่นหรือบ่แม่น
เพิ่งขาลายยาย
แม่นนั่นวะ
เออ
นั่นอีกดอกนึง
เอามันออกเป็นเพื่อนเอาตัด
เอาใส่กระต้าคุณสิคะ
ติเอาตัดขายเนี่ย
เอามาสิตัดขาให้ค่ะ
เพิ่งขาลายยายใส่
ฝุ่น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 อยู่ฝุ่นอยู่ข้างฝุ่นฝุ่นมึงเห็นไหมเสีย
ป๊าดมันออกเป็นมูเด้
เออ แล้วที่เก็บให้ สุดนั่นละเป็นงูเลยเอาเลยเอา
เพิ่งขาลายเนี่ย
เก็บเอา มึงเต็มกระตาเลยมันบ่
อืมเก็บไปให้ปอมน้ำ
เอออันนี้ก็แม่นมันบ่
แมนเบิดแมนนั่นตุ้มๆเลยเนี่ยนะอุ้ยงามๆเลย
อันนี้แม่นบ่อันนี้ก็แม่นด้วยนะเออแม่นเอา
เอาเอา แมนแมนแมนนี่ นี่นี่เอาเอาหยิบนี่ขาลายมันดูน้ำปลาไหม
เอาแม่นก็แม่น เออ
นี่เพิ่มขาลายได้จ้ะเด้อ
ขา
นี่
อันนี้อีกอันนึงเห็นบ่เนี่ย
อืมต้นมอนน่ะนะใช่ใช่
เออ เห็นบ่
นี่น้อยๆนี่ตัดขาตัดขา
เอา
เพิ่งขาลายไม่ออกเป็นมู
โต มาเป็นหมูเลยสับลาบเลย
อืม
ตัดเอาที่ดอกนึงจะเจอเป็น
มันเก็บไปให้ปอมน้ำผุนปุ่นน่ะงงออยู่น่ะ นี่นี่เพิ่งขาลายด้วยจ้ะพี่น้อง โอ้ยโอ้ยหมดโอ้ยโอ้ยมันมาเกิดน้ำจังซี่ เพิ่งขาลายนี่กูมันเน่าเร็วเด้
ก็เลยมาเอาถุงยาง
มันมักเพราะว่าคันบ่มาเก็บนี่นี่เห็ดเผิงขาลายเลยจ้ะนี่เห็นบ่นี่พี่บอมนี่งามๆนี่ขาลาย
พี่เราเอาแต่หัวอันหัวแดงเด้
หัวแดงก็แซ่บขาลายก็แซ่บ กรุบกรุบเลยดอกอ่อนๆเนี่ย อืออือนี่นี่มองนี่มันมักออกนี่ แถวนั้นจังสีมันมักออก เฮ้ยเผื่อแม่หมด นี่ ใส่ แม่ม ป๊าดเพิงยังล่ะน่ะนะ ขาลายเพิงหวาน หวานคักๆเลยดิ ป๊าด ดอกเดียว
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่แข็งอยู่แข็งอยู่ อู้ยังได้อยู่แข็งหมู่บ้าน
นี่ได้แพทย์นี่ว่ามันมีดอกเดียว
อู้นั่นนั่นนั่นอู้ งามมากแล้วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปคนฟาดมันโอ้ยมันเริ่มออกแล้วจังสิ
นั่น นี่แล้วมาซื้อ
มันเริ่มออกสิพี่มอพี่น้องแล้วเบ้อในงัดเฮ็ดน้ำเขาเร็วในงัดเฮ็ดเร็ว งัดเร็วปาดถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เมือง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  เอ้ยพูดอะขามันน่ะเอาพี่บอมตัดขาเอา ตัดขาเอาตัดขาเอาหนูสิหาอีก อันนี้เฮ็ดอันนั้น
นะ
เฮ็ดอันนี้เฮ็ดแม่มดงามงาม
แม่มดบ่ แม่มดก็งาม
เอาอุ้ยงาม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 
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นกำลังขึ้นป้าบางนี้มันซุ่ม
เออ
เมื่อเผิงหวานนั่นน่ะคันเขาบ่มาเห็นเจ้าเนี่ยโอ้ยบาน
ปานที่มดบ่ได้กิน
บานถิ่ม ป้าดดอกนี่เกือบสิเป็นสิยางมาบ่เห็นอุ้ยงามงามเลยเพิ่งสิบานตัวนี้ ดอกแข็งแข็งแล้วเบิ่ง มีอีกบ่มีอีกบ่ มามามาปลามอดมันสิเนาะ ปอเมีย <laughs> เนี่ยเนี่ยขึ้นไปทางเนี่ยไปตาหามี งาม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  เออนั่นเห็นบ่
ขามึงเอาบ้านนะขาเนี่ยมันสิโพเนี่ย
ใส่ ใส่เบิ่งเออนานๆมันกำลังจะพุด มาเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยดอกนี่นะเบิ่งแข็งแข็งเลยนะเบิ่งปอมโอ้ยงามงามเด้อนี่เด้อ นี่อันนี้เห็ดเผิงขาไหลนี่ดอกตุ้มๆจ้ะ ว้าย สองดอกนี่แกงอิ่มเลยนะจ๊ะนี่ เกเดนเอ้ยได้แกงเซลเราไม่สมแล้ว พี่พี่พี่น้องโอ้ยถ้ากินแล้วปะโอ้ยสองดอกสามดอก โอ้ย อือนี่นี่นี่ว้าย
นี่ดอกมึงว่าอย่างน้ำกู
สี่ดอกนี่นี่
บ้านมันก็อยู่น้ำกันมา
นี่ นี่ นี่นี่ห้าดอกเว้ยเว้ยห้าดอกเพิ่งหวาน
มันมาจะได้จังได
ตาดีดีตาดี ไม่ไม่มันปกอ่ะมันกำลังผุดอ่ะ ว้ายพี่น้องแล้วบ้าง นี่หนึ่ง สอง สามสี่ดอกห้าดอกหัวหลุด อือก็มันออกมันออก นี่แหละนี่ งาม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 เดี๋ยวมาก็เห็นโลด ตุ้มๆก็แล้วขึ้นเพิงหวานในหน่วยเมีย โอ้ <laughs> เพิงหวานพี่น้องนี่โอ้ยจนสีเน่าแล้วโอ้ยเน่าแล้ว ไม่ไม่มันปก โอ้ หามาแล้วก็มาต้มเห็ดล่างจ้ะพี่น้องอันนี้ต้มล่างน้ำสองเนาะจ้ะนี่ ดอกตุ้มๆหน่อยๆเขาก็ต้มเป็นดอกเลยเนาะจ้ะ โอ้ยพอได้ดูได้กินจ้ะนี่ หามาแล้วเขาก็ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ ต้มน้ำสอง ล้างทำความสะอาดดีๆ เห็นบ่นั่นน้ำมันก็ใสออกต้มน้ำล้างสอง น้ำสอง อันนี้เห็ดเก็บมามื้อนี้จ้ะจ้ะนี่ ต้มล้างแล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็ซีลใส่ถุงอัดแข็งไว้แกงใส่หน่อไม้ส้มหน่อไม้สดหน่อไม้ อะไรก็ว่ากันไปเนาะค่ะหรือว่าสิแกงใส่อ่อมใส่ต้มยำก็ได้เบิดจ้ะเห็ดที่เก็บมามื้อนี้นี่นี่นี่ ดอกแข็งๆงามๆพอเห็นแต่ดอกบานๆนี่แต่ว่ามันแข็งเด้อค่ะงามๆดอกงามๆทั้งนั้นเด้อจ้ะนี่ เฮาก็สิต้มอัดแข็งไว้เนาะค่ะไว้ถ้ากินยามคึดอยากยามหน้าหนาวมื้อนั่นล่ะค่ะ บ่ได้มีป่าเห็ดผึ่งหวานคือเพิ่นได้ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วจ้าพอได้อยู่ได้กินได้กินแกงเห็ดธรรมชาติในต่างแดนเนาะจ้า อืม ว่าสิแกงมื้อนี้ก็คือบ่บ่ทันคิดอยากเอาไว้ถ้าแกงใส่หน่อไม้มื้อ เมนูหน้าจ้ะ